ดีค่ะ วันนี้พบกับทิพย์ที่ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แปลงนี้เปิดมาเพียงแค่ 6 ล็อกเท่านั้นนะคะ ล็อกละ 133 ตารางวาค่ะ เที่ยวนี้เราเปิดมาเพียงตารางวาละ 11,500 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วที่สำคัญได้วิวร้อยล้านเลย ก็คือวิววัดวีระโชติต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยสำหรับวิวนี้นะคะ ยิ่งยามค่ำคืนด้วยจะตระการตามากกว่าตอนกลางวันอีกค่ะ แปลงนี้ทุกๆล็อกนะคะ จะติดถนนลาดยางทุกล็อกเลยค่ะ ถนนสวยมากๆเลย ล้อมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แปลงนี้สวยมากจริงๆค่ะ ขนานไปกับคลองเจ้า ใครที่ชอบขับเรือ ขี่เจ็ต แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่คุณจะมีความสุขกับทั้งการขับรถและขับเรือค่ะ วัดวีระโชติธรรมารามเป็นอีกจุดเช็คอินของจังหวัดฉะเชิงเทราสวยงามมากๆเลยสำหรับคอสายบุญนะคะ สายหลวงพ่อฤาษีลิงดำพลาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่จะมาเยี่ยมหรือแวะมาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราวัดวีระโชติยังเป็นอีกจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งเลยนะคะที่พลาดไม่ได้ ใครที่อยู่พิกัดนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับทีเดียวสำหรับการปลูกบ้านและทำธุรกิจ ทำร้านอาหาร ทำธุรกิจได้อีกหลายด้านเลยค่ะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์แต่ไม่ท่วมค่ะ เข้าออกก็สะดวกจะออกไปทางเส้นสุวินทวงศ์ก็คล่องตัวง่ายมาก หรือออกอีกด้านหนึ่งที่จะไปคลองหลวงแพ่งที่จะไปลาดกระบังสุวรรณภูมิยิ่งใกล้ทีเดียวค่ะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เนี่ยจะไปเส้นไหนก็สะดวกคล่องตัว หากใครสนใจและว้าวกับแปลงนี้นะคะ รีบยกหูหาทิปเลยค่ะที่ 089-224-6592 ค่ะ ทิปพาชมแปลงนะคะ รีบเลยนะจ๊ะ วันนี้สวัสดีค่ะ